ถ้าพูดถึงเมนูอาหารอีสานรสจัดจ้านแซ่บนัวแล้วก็หลายคนคงอดคิดถึงเมนูลาบไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เจ๊หมูเลยมีสูตรเมนูมาแจกกันอีกเช่นเคยเลยค่ะ กับเมนูลาบหมู จะทำเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็ดี สูตรนี้เครื่องแน่นแบบจัดเต็ม ถ้าพร้อมแล้วไปทำตามเจ๊หมูกันได้เลย นำหอมแดงของเราที่เตรียมไว้ค่ะมาซอยได้เลยนะ ลาบจะอร่อยได้เนี่ยต้องห้ามลืมหอมแดงเด็ดขาดนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นซอยต้นหอมและก็ผักชีพร้อมกันเลยค่ะ เผื่อใครยังไม่รู้ว่าต้นหอมเนี่ยมีสารต้านมะเร็งกันด้วยนะโถ ตามด้วยฝานมะนาวออกเป็นซี่ๆเพื่อเตรียมความเปรี้ยวแซ่บได้เลยค่ะ ใครที่ชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็ฝานเพิ่มได้เลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน วิธีการทำลาบหมูก็ง่ายมากค่ะทุกคน ตั้งหม้อต้มน้ำด้วยไฟกลาง จากนั้นใส่หมูสับของเราลงไปรวนได้เลยค่ะ ตามด้วยหนังหมูที่หั่นเตรียมไว้ ใส่ลงไปรวนพร้อมกันได้เลยนะ ค่อยๆรวนไปมาจนหมูสับและก็หนังหมูของเราสุกจนทั่วเลยค่ะ ใช้ตะหลิวค่ะค่อยๆขยี้หมูให้แตกออกจากกัน จากนั้นค่ะใส่ผงปรุงรส เสร็จแล้วรวนไปมาอีกครั้ง เพื่อให้ผงปรุงรสของเราเนี่ยคลุกเคล้าวัตถุดิบจนทั่วเลยค่ะ รวนไปมาเรื่อยๆ รวนไปเลยค่ะทุกคน อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ รวนไปมาจนหมูสับและก็หนังหมูของเราสุกดีเลยค่ะ ใช้ตะหลิวขยี้วัตถุดิบของเราให้แตกตัวจนทั่วเลยนะคะทุกคน ให้ละเอียดยิบเลยจ้ะ เสร็จแล้วใส่น้ำปลา ตามด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว หอมแดงซอย แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวแซ่บ จากนั้นคนไปมาให้ทั่ว เอาให้ส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าเข้ากันดีเลยนะ ปิดจบด้วยต้นหอมและก็ผักชีซอย ใส่ลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าไปมาอีกสักพัก แค่นี้ก็ได้หน้าตาลาบหมูสูตรแซ่บนัวของเรากันแล้วค่ะทุกคน คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ยกขึ้นตักเสิร์ฟกันได้เลย ตักใส่จานพร้อมทานบอกเลยนะว่าหอมกลิ่นมะนาวมาก ดูเปรี้ยวซีดแซ่บยั่วจมูกเจ๊หมูมากเลยค่ะทุกคน เนื้อหมูสับเด้งๆ หนังหมูแน่นๆ น้ำลายสอแล้วเด้อทุกคน เสร็จแล้วค่ะกับเมนูลาบหมู เมนูอาหารอีสานแซ่บนัวครบรส เครื่องแน่นๆ หมูสับนุ่มๆ สูตรนี้เนี่ยทำง่ายแถมอร่อยมากด้วย รสชาติกลมกล่อมกินอร่อยทั้งครอบครัวกันไปเลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ